อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ในช่วงเก็บเรื่องเล่าเอามาฝาก ก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะพูดถึงเรื่อง หญิงชั่วร้ายกับชายซอและห์ ในอดีตมีกลุ่มชนชาวบะนีอิสรออีล มีหญิงคนหนึ่งที่หน้าตาสดสวยงดงามยิ่ง แต่นางเป็นหญิงที่ชั่วร้าย วันวันหนึ่งมีแต่การแต่งหน้าแต่งตาทาปากทารุด เพื่อเย้ายวนผู้ชายที่ผ่านไปผ่านมา และในเมืองนั้นมีชายหนุ่มที่มีอุปนิสัยที่งดงามยิ่งมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกๆวันเขามุ่งมั่นอยู่กับการศึกษาหาความรู้ทางด้านศาสนา และทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่มาวันหนึ่งเขาต้องเดินทางไปทำธุระ แล้วจะต้องผ่านหน้าบ้านของหญิงชั่วร้ายคนนี้ ในขณะที่เดินผ่านหน้าบ้านนั้น หญิงคนนี้ เห็นเขาจึงเผยร่างกาย ส่วนหนึ่งให้ชายที่ซอและห์คนนั้นเห็น ด้วยความสวยของนาง ชายซอและห์ถึงต้องชะงัก และแพ้ใจตัวเอง เขาเดินเข้าไปตามคำเชิญชวนของหญิงคนนี้ เข้าไปในบ้านซึ่งเปิดประตูอยู่ เมื่อเข้าไปในบ้านหญิงคนนี้ หญิงคนนี้ก็เริ่มลวนลามเขา ขณะที่ชายซอและห์กำลังจะจับมือของหล่อน ฉับพลันเขาต้องสั่นสะท้านเมื่อนึกขึ้นได้ว่าเขากำลังตกอยู่ในความชั่ว โดยไม่รอช้าหญิงซอและห์คนนี้จึงรีบวิ่งออกมาจากบ้านของนางนั้นเสีย แล้วล้มฟุบอยู่กับพื้นทรายที่หน้าบ้าน หญิงชั่วคนนี้วิ่งตามออกมาด้วยความงุนงง และเข้าไปใกล้กับชายซอและห์คนนี้แล้วถามว่า ท่านเป็นอะไรไปหรือ ทำไมท่านจึงหนีออกจากข้า ชายซอและห์คนนี้ก็พูดอย่างตะกุกตะกักว่า ข้ากลัวอัลลอฮ์ปล่อยให้ข้าไปจากที่นี่เถิด หญิงชั่วร้ายคนนี้กล่าวว่า ท่านไม่เคยทำผิดเช่นนี้เลยหรือ ชายซอและห์พูดขึ้นว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์ ข้าไม่เคยทำความผิดเช่นนี้มาก่อนเลย ชายหนุ่มซอและห์ไม่เคยทำซีนาแม้แต่ครั้งเดียว เขารู้สึกกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาก หลังจากที่รู้สึกตัวว่าตัวเองโดนชัยฏอนและนัฟซูหลอกลวง เมื่อเห็นชายหนุ่ม ที่มีท่าทีเช่นนั้น หญิงชั่วคนนี้เริ่มคิดได้และรำพึงรำพันในจิตใจว่า โอ้ตัวข้า ดูเถิดชายหนุ่มคนนี้แม้จะเป็นความชั่วเพียงครั้งเดียว เขายังกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมายขนาดนี้ และตัวข้าล่ะ กระทำผิดมานานนักเป็นปีๆข้าไม่สมควร เกรงกลัวต่ออัลลอฮฺตะอาลามากกว่าเขาดอกหรือ ช่างน่าอนาถแท้ หญิงคนนี้ก็คิดย้อนหลังถึงบาปกรรมอันมากมายที่เคยกระทำมา ในอดีต แล้วนางก็ต้องหลั่งน้ำตาออกมาเนื่องจากความสำนึกผิด หญิงคนนี้ขอโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี ตั้งแต่วันนั้น หญิงคนนี้ ปิดประตูบ้านของเขา เฝ้าทำอิบาดะห์ภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่านอัลกุรอานและซิกรรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นประจำ ในเวลาต่อมา นางคิดถึงชายหนุ่ม ที่จะทำให้นางสำนึกได้ จึงตัดสินใจเดินทางไปหาเขา ด้วยความหวังว่าจะได้ร่ำเรียนศาสนาจากชายหนุ่มคนนั้น และหากเขาไม่รังเกียจฉัน ก็จะเสนอตัวเพื่อขอแต่งงานกับเขา ซึ่งเป็นชายที่ดีที่สุดในชีวิต ของเขาเอง เมื่อนางเดินทางมาถึงจึงให้สลามที่หน้าประตูบ้าน ชายหนุ่มผู้คร่ำเคร่งกับการทำอิบาดะห์ ลุกขึ้นจากที่นั่งไปเปิดประตูโดยไม่คิดว่า ผู้ที่มาเรียกเขานั้นเป็นใคร เมื่อชายหนุ่มที่ซอและห์ ได้เปิดประตูออกมา ก็พบว่าหญิงคนหนึ่ง มายืน เรียกอยู่หน้าบ้าน และหญิงคนนั้น เมื่อเห็นชายที่ซอและห์เปิดประตูออกมาแล้ว เขาจึงเผยผ้าคลุมหน้าของเขาเพื่อให้ชายหนุ่มจำเขาได้ ชายหนุ่มเห็นหน้าหญิงสาวที่เคยหลอกลวงตนเองมาก่อนถึงกับตกใจด้วยความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า นางจะหลอกลวงเขาอีกครั้ง เขาจึงเป็นลมล้มลงไป แล้วก็สิ้นใจในที่สุด หญิงผู้นี้กลับตัวเป็นคนดีเศร้าเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมาก และเขาก็พูดกับตัวเองว่า เป็นเพราะข้าแท้ๆที่เขาต้องตาย โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดยกโทษให้ข้าพระองค์ด้วยเถิดอภัยในบาปกรรมของเขาด้วยเถิด ข้ามาที่นี่หวังด้วยว่าจะขออภัยเขา เรียนรู้ศาสนาจากเขา และต้องการเป็นภรรยาเพื่อปรนนิบัติเขา แต่แล้ว เขาต้องตายเขาต้องจากไปเนื่องจากข้า ความผิดของข้าช่างมากมายอะไรเช่นนี้ ในครั้งต่อมาเนื่องจากผู้มีความตั้งใจจริง และการกลับตัวเป็นคนดีของนาง นางจึงได้แต่งงานกับญาติคนหนึ่งของชายซอและห์ผู้จากไป นางปฏิบัติสามีของนางอย่างดีและเฝ้าวอนขอดุอาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่ชายหนุ่มผู้จากไป ทุกวี่ทุกวัน นางมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขมีทายาทที่ดีสืบสกุลหลายคน ที่เป็นผู้รู้ที่ทรงคุณธรรมในที่สุด ชีวิตที่เคยแหลกเหลวมาก่อน ก็คืนกลับมาสู่การภักดี ต่อผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเมตตา เรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า จริยธรรมที่ดีของคนคนหนึ่งสามารถทำให้คนชั่วกลับกลายเป็นคนดีได้ 2. อย่าดูถูกคนอื่นเมื่อเราเห็นเขาทำผิด วันหนึ่งเขาอาจจะสำนึกก็ได้ เราต้องขอดุอาให้เขา ข้อ 3 ไม่ว่าเราจะมีความผิดมากมายขนาดไหน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็พร้อมที่จะให้อภัยเสมอ ขอให้เราสำนึกและกลับตัวจริงๆด้วยเถิด และข้อสุดท้าย หากวันหนึ่ง เธอต้องมีครอบครัว ก็จงเลือกคู่ชีวิตที่ดีมีอีหม่านเถิดแล้วเธอจะไม่ผิดหวังอย่างจริงๆวันนี้ ช่วง เก็บเรื่องเล่าเอามาฝาก หมดเวลาลงแล้วอินชาอัลลอฮ์ ติดตามรับชมรับฟังในครั้งต่อไป ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขและโชคดีครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ